เพื่อนๆมาตำแตง ตำมั่วจ้ะทุกคน ไปดูกันเลยจ้า ไปหนึ่งกีบแล้วก็ตามด้วยพริกสดจ้าท้ายก็จะเป็นเครื่องเคียงที่เราจะใช้ก็จะเป็นหมูยอ ไม้ต้มจ้ะทุกคน ก็จะมายั่วยั่วจ้ะทุกคน ยั่วตำบักแตง ซั่วบักแตงจ้ะ เครื่องเคียงของเขาก็จะมี เอ็นแก้ว หน่อไม้แล้วก็ หมูยอจ้ะทุกคน ตำแตงเผ็ดๆแล้วก็จะมาราดลงจ้ะ เป็นซั่วบักแตงกะละมังใหญ่ๆจ้ะทุกคน ตำเผ็ดๆกินกับเครื่องเยอะๆตักราดเลยจ้ะทุกคน ตักราดลงไป กะละมังเลย ซั่วแตง กะละมังใหญ่ๆ น่ากินสุดๆเลยจ้าทุกคน ตามใจเด็กวัยรุ่นจ้ะ วัยรุ่นชอบแบบนี้จ้ะแล้วก็ตักแบบนี้จ้ะทุกคน แม่สมัยใหม่ต้องเข้าใจลูกจ้ะ ไม่ต้องว่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ซั่วแตงกะละมังใหญ่ๆไปเลยจ้าทุกคน แซ่บหลาย เอาซอสมาสดจ้าบัดนี้แซ่บหลาย